มิตรดีมีค่ามากกว่าทรัพย์ อย่าเห็นแก่ประโยชน์หรือทรัพย์จนถึงกับทำลายน้ำใจมิตร โอวาทธรรมของหลวงพ่อจรัญ ชาวเมถุนนะในเดือนพฤศจิกายนมองว่าถ้าใครคิดที่จะหางานใหม่นะรีบเร่งเลยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนไป เดี๋ยวดาวพระพฤหัสนะจะโคจรกลับเข้ามาช่วยเหลือดวงชะตาของชาวเมถุนนะได้เป็นอย่างดีเลยนะในเดือนนี้พระพฤหัสนะครับจะโคจรกลับมาเดินค่อนข้างมาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะให้กับชาวเมถุนหลายๆคนหลายๆท่าน พระพฤหัสเองเนี่ยนะครับก็มาจากทางเจ้าเรือนปัตตนินะมาจากทั้งเจ้าเรือนการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมายืนตำแหน่งดีแล้วนะครับให้กับดวงชะตา ทำมุมตรีโกณนะทำมุมตรีโกณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องของหน้าที่การงานถ้าชาวลัคนาราศีเมถุนนะอยากจะได้งาน ก็จัดว่านะมี ดวงดาวนะครับเข้ามามีอิทธิพล ส่งผลให้ชาวเมถุนนะประสบความสำเร็จในเรื่องการหางานใหม่นะการสมัครงานใหม่การสัมภาษณ์งาน อะไรต่างๆนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องดีแต่ตัวเราเองนั้นนะต้องกระเตื้องนิดหนึ่งนะต้องวิ่งนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาให้คนช่วยนะให้เพื่อนมาช่วยนะคนรู้จักกันนะครับอันนี้ก็ทำได้หรือว่าจะลุยด้วยตัวเองนะก็ยังถือว่า ทำได้ดีอยู่นะทำได้ดีอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน เมถุนนะจึงยังไม่ควรปล่อยโอกาสทองของดวงชะตาให้หลุดลอยไปนะใครท้อแท้หมดกำลังใจอยู่ก็ ทราบเลยนะว่าดวงดาวต่างๆเริ่มกลับมาเคลื่อนตัวไปในทางบวกให้กับดวงชะตาแล้ว ในเรื่องของเนื้องานนะถ้าใครทำที่เดิมอยู่เนี่ยก็นับว่า ศักยภาพนะประสิทธิภาพทางการงานจากผลดาวเนี่ยนะครับ เป็นไปในทางบวกยังส่งเสริมในเรือนชะตาของชาวเมถุนอยู่นะ ก็แสดงว่า สามารถคิดงานดีๆออกมาทำโปรเจกต์นะครับทำงานต่างๆนานาที่เราทำนั่นนะครับได้เป็นอย่างดีประสบความสำเร็จ ดูจากดาวเจ้าเรือนนะครับของชาวเมถุนเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของเมถุนหรือมิถุนเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในเรือนของภพปุตตะอยู่นะนั่นแสดงว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งใหม่ๆนะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มีเข้ามาถึงตัวนะถึงเรือนชะตาเลยนะตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนแม้ดาวพระพุธนะจะทำการย้ายเรือนนะในวันที่17พฤศจิกายนเดินเสิร์ชนะไปหยุดตกในภพอริ ทำให้มีอิทธิพลว่า ตัวเมถุนเองนะครับ อาจจะมีอุปสรรคต่างๆนานาเพราะอริแปลว่าอุปสรรคเนี่ยต่างๆนานาเข้ามาจากการเริ่มต้นใหม่บ้างนะครับนั่นก็ยังหมายถึงเลยนะว่าอย่างสมมติใครไปสมัครงานพอเริ่มต้นใหม่ปุ๊บเนี่ยก็ยังจับนู่นจับนี่ทำนู่นทำนี่ก็ยังไม่ถูกแต่เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะเพราะดาวมันบอกว่าเริ่มต้นใหม่แล้วดีถึงแม้จะมีอุปสรรค ต่างๆเข้ามานะทำให้เครียดทำให้คิดทำให้จะต้องมานะปรับตัวเองอะไรใหม่ๆนะครับ แต่พอมาดูจากดาวพระพฤหัสนะครับที่โคจรทำมุมตรีโกณกับทั้งทางด้านพระเกศกับพระอังคารเองเนี่ย ก็เลยมองว่านะครับจะผ่านพ้น เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเครียดหรือปัญหาต่างๆนั้นไปได้อย่างดีในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าใครที่ได้งานใหม่นะรับรองว่าเดี๋ยวผ่านโปรนะครับใครที่ทำงานเดิมดีอยู่แล้วเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกลับมาเมตตานะในสิ่งที่ตัวเรานั่นแหละนะฮะพยายามหน่อยนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จดังนั้นทายในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะทายเป็นไปในทางบวกนะ การเงินนะการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็มองว่าเดือนนี้นะยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่เงินคล่องมือมีเงินเข้ามา แล้วดาวเนี่ยนะครับส่งผลดีตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเลยใครที่ทำในกลุ่มอาชีพค้าขายก็ถือว่าจะติดต่อลูกค้าจะค้าขายอะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยได้ผลกำไรดีนะเป็นอย่างมากด้วย ใครที่ทำงานแล้วต้องเสนอผลงานต้องเข้าประชุมบ่อยๆนะเดือนนี้นะจัดว่า เป็นเดือนเฮงเลยนะครับของชาวเมถุนหรือมิถุนเนี่ยนะครับ ดังนั้นนะครับก็รีบเร่งนะมีงานอะไรเอารีบมาทำรีบมาเคลียร์รีบมานำ present รีบมานำเสนอนะครับดาวต่างๆนั้นยังโคจรให้คุณดีอยู่นะครับในช่วงพฤศจิกายน ทีนี้นะงานก็ดีแล้ว เงินก็โอเคแหละดีขึ้นนะดีแล้ว แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ย ถามว่ายังมีรายจ่ายนะที่จะต้อง มาให้จ่ายยังมาให้ใช้อยู่อีกไหมนะก็ถือว่ายังมีในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนานานะมาสร้างความตึงเครียดอยู่ในระยะยาวๆไง ดังนั้นเนี่ยพอเป็นเดือนโกยเงินใช่ไหมพอมีเงินเข้ามาก็เก็บก็เซฟเอาไว้หน่อยเพื่อที่จะเตรียมนะครับในภาวะข้างหน้านะที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของ งานต่างๆนะที่จะต้องใช้จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปนะ มาพูดกันถึงในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะ จากการที่ตัวเองนะครับทุ่มงานหนักทุ่มเทงานหนักในเรื่องของสุขภาพก็จะต้องมีความจำเป็นแล้วแหละที่จะต้องหันมาดูแลตัวเองนะใส่ใจสุขภาพของตัวเองกันบ้าง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีโอกาสนะครับที่จะเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะเจ็บป่วยเนี่ยถึงขั้น รักษานะรักษาบางทีเจ็บป่วยที่ไม่รักษาคืออะไร เหมือนโดนมีดบาดนะ รักษานิดหน่อยแล้วก็ทำงานต่อแต่เนี่ยนะครับเหมือนมีโอกาสที่จะ พักฟื้นนะครับรักษาดูแลร่างกาย ดังนั้นถ้าดาวโคจรมาในลักษณะแบบนี้ เมถุนเองก็เลยจะต้อง ดูแลตัวเอง มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะหายาบำรุงสุขภาพนะอาหารเสริม หรือถ้ามีโปรแกรมตรวจเช็คร่างกายก็ไปตรวจเช็คนะครับเวลาเจออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าจะสามารถรักษา เรื่องต่างๆนั้นให้หายดีได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของสุขภาพอาจจะสวนทางนะกับหน้าที่การงานหรือว่าการเงินของชาวเมถุนหน่อย แต่ว่าดาวในลักษณะแบบนี้นะครับชาวเมถุนเองเนี่ยได้ดาวในอารมณ์แบบนี้นะตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะครับ ใครนะที่อยากจะศึกษานะครับ วิชาความรู้ต่างๆเพิ่มเติมเนี่ย ก็ทำได้นะดีเลยนะตั้งแต่ช่วง ตุลานะเป็นต้นไปเรื่อยมาถึงพฤศจิกายนนะ ถ้าใครไปศึกษาศาสตร์ที่ตัวเองอยากรู้อยากทราบนะเหมือนเป็นแบบ ศึกษาอดิเรกนะไม่รู้จะใช้คำยังไง นะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะ พอได้วิชาเข้ามาใหม่นะวิชาที่ตัวเองอยากรู้นะ ก็จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้นำมาใช้ได้เลยแหละนะในชะตาชีวิตตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ศาสตร์ที่ว่านะครับอย่างใครชอบศึกษาของเก่านะก็ไปศึกษาอย่างนี้ไงนะใครอยากจะได้ศาสตร์เก่าๆศาสตร์โบราณก็ไปศึกษานะใครอยากศึกษา ภาษาเพิ่มนี้กันนะครับก็ไปศึกษานะตั้งแต่ตุลามาแล้วพฤศจิกาก็ถือว่าเข้าอกเข้าใจดีขึ้นนะนำมาประยุกต์ใช้นำมาใช้งานได้ เวลาเมถุนเนี่ยนะไปเรียนอะไรมานะเอามาใช้เนี่ยนะอย่าไปเก็บนะครับเอามาใช้แล้วเดี๋ยวมันจะคล่องมือของตัวเมถุนเองนะอันนี้ก็บอกเอาไว้ พฤศจิกายนนะครับเป็นมีวันลอยกระทงเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ดวงดาวของชาวเมถุนเองเนี่ยเอื้อประโยชน์เนี่ยในการที่จะเป็นเดือนแห่งการที่จะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะหรือปฏิบัติธรรมนะ มันจะยิ่งทำให้รุ่งเรืองนะมากกว่าหลายๆช่วงชะตาดังนั้นเดือนนี้นะครับอย่าลืมไหว้พระทำบุญสุนทานตามหลักศาสนาของแต่ละบุคคลเลยนะ ก็จะได้พรอันประเสริฐหรือว่ามีความรุดหน้านะครับในเรื่องธรรมในเรื่องธรรมของแต่ละศาสนาเนี่ย มากยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นไปนั่นเอง เรื่องของความรักพฤศจิกายนเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีวันพระจันทร์เต็มดวงน้ำนองเต็มตลิ่งนะ ไปลอยกระทง ความรักก็ต้องสดชื่นเบิกบานอิ่มเอิบเลยนะเดือนนี้ ดูจากทั้งดาว ของความรักเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์นะที่โคจร เล็งเข้ามาในเรือนชะตา นะพระศุกร์ที่โคจรมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะมหาจักรโอ้โหยิ่งใหญ่น่ากลัวนะ นั่นแสดงว่าความรักนะครับจัดว่าดีเลยนะจัดว่าดีมีเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้ เมื่อความรักมีเข้ามาแล้วคนโสดนะคนโสดก็เลยเป็นไปในทางบวกนะมีความรักดีๆเข้ามา อยู่ที่ ตัวเมถุนเองจะไขว่คว้าแหละนะก็ต้องออกแรงไขว่คว้าเอาหน่อยก็นับว่าจะได้ผลดีนะแต่ถ้าคนที่ มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ย ความรักมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะหมายความว่าอะไร หมายความว่านะ ถ้าปรองดองกันดีนะก็มีเกณฑ์วางแผนที่จะมีบุตรมีลูกอะไรอย่างนี้ต่อไปก็นับว่าเป็นเดือนดีนะที่จะทำได้สำเร็จ และต้องบริหารจัดการเสน่ห์ของตัวเองด้วยนะเพราะบางครั้งเนี่ย พอไปทำงานไปเจอคนนะอาจจะเสน่ห์เรามันล้นๆไงเดือนนี้นะ มีคนใหม่เข้ามานะครับ ต้องบริหารใจตัวเองแล้วแหละนะ มันถึงจะเป็นไปในทางบวก เรื่องของความรักของเมถุนเนี่ยเลยมองว่าถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า มาเริ่มตั้งต้นเพื่อที่จะ ทำให้ความรักนั้นดียิ่งขึ้นไปนะจะกลับกลายเป็นเรื่องดี ถ้าใครโสดนะก็สามารถเปิดรับนะคนใหม่เข้ามาได้แล้วก็จะเจอคนดีเข้ามาในชะตาชีวิตอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและก็ตัวผมด้วย ในช่อง Facebook อะครับ ผมได้ทำดวงรายวันนะ ชี้เป็นเรื่องๆไปก็ลองเข้าไปติดตามนะ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็น ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยปราศจากทุกภัยตลอดทั้งปี 2564 นี้ครับ